ติ่มซำร้านนี้ค่ะ มีคนรีวิวเยอะมาก อร่อยและบริการดีค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าโกทิกค่ะ ร้านอยู่แถวบางแสนค่ะ มีป้ายใหญ่ๆอยู่หน้าถนนเลยค่ะ สังเกตได้ง่าย ๆ เลย มีที่จอดรถกว้างค่ะ ตอนแรกสีก็จะไม่พากย์เสียงแล้วนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนๆในตอตอเรียกร้องค่ะ ร้านนี้สีมาทานเป็นครั้งแรกนะคะ no spon นะเธอ ทางเข้าคือสวยค่ะ น่าจะได้รูปไปแล้วหนึ่งกลุ่มพนักงานน่ารักค่ะ แล้วก็บริการดีสุดๆค่ะ พอเดินเข้ามาถึงนะคะ เลือกที่นั่งได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเลือกติ่มซำได้เลยค่ะ ติ่มซำที่นี่นะคะ เริ่มต้นที่เข่งละ 30 บาทจ้า มีเมนูหลากหลายมากๆเลยค่ะ เลือกกินบ่ถูกเลย ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 10 แถม 1 เข่งค่ะ เฉพาะติ่มซำเท่านั้นนะคะ วันนี้สีเลือกกินเป็นเซตนะคะ เซตละ 129 บาท สีเลือกเซตที่ 1 นะคะ มีโจ๊กไข่ลาวาปาท่องโก๋ทอดสังขยา แล้วก็เปาทอดลาวาค่ะ 3 อย่างในราคา 129 บาท เพื่อนๆว่าคุ้มไหมคะ พอเราสั่งของเสร็จนะคะ ก็ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมีพนักงานมาเสิร์ฟถึงที่เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ปาท่องโก๋สังขยานะคะเพื่อนๆปาท่องโก๋ของทางร้านอร่อยค่ะ แต่สังขยาแอบหวานนิดๆ โดยรวมนะคะก็ถือว่าโอเคค่ะ ไม่ได้แย่ค่ะ มาต่อกันที่เปาลาวาทอดนะคะ คือเยิ้มสะใจสีมากๆเลยค่ะ สีว่าเปาลาวาของที่ร้านอร่อยมากเลยนะไส้ไม่ได้หวานโดดขนาดนั้นค่ะ มาต่อกันที่โจ๊กนะคะ ทางร้านคือให้หมูก้อนใหญ่ๆเลยค่ะเธอ โจ๊กอร่อยค่ะ สีทับจิตทับใจ สรุปก็คือผ่านค่ะ อร่อยตรงปกค่ะ รอบหน้าสีจะมาทานติ่มซำนะคะ รอบนี้สีขอตัวไปทานก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า